นานะป้าเอื้อย
อหย่างของมัน
สวัสดีค่ะ
น่ะคือผีสัตว์
นะคือพี่ สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขุสุคน
ไกลไหมเจ๊
อยู่เฮือนหลุ่มบ่ไกลบันได พบพ่อกับซองน้องแคทคือเก่าพี่น้องในยามแรงๆเนาะตอนนี้ก็ยังอยู่วัดอยู่ว่าพี่น้อง ท่านในเมื่ออยู่เนาะ กำลังสิไปต่อยหมักม่วงอยู่เฮือนเจหนาแดง นาง นางหยังแบกไม้ ย่างไปทางนี้ก็เฮือนปะว่า เฮาก็ต้องย่างไปทางนี้
นี่ไงมาเตือนน่าจะได้
เฮือน
เออ
เฮือนมาเยมั่งเราก็นั่งขกหมอกอยู่พี่น้องเอ้ยเอา ไผกะเนาะไผกะฟันเห็นก็แต่
เวลากลางคืนมันขับไปเปิดคลิปไปแล้วจะเห็นรู้จัก
<laughs> อันไผฟันกะเห็นเรานั่ง ขกหมอกอยู่ ในเฮือน เจสแดกกะบ่ได้ขายของแล้ว มือบุญบ้านเฒ่าแม่สิเขามานอนบ้านว่าซั่น
มึงกี่ขาวพันอยู่
หานี่เฮาเข้ามาบังคับนอนเฮาก็มื้อ เอานะ เอ้ยแหละก็จะมันย่างไว นี่อีแม่เราสิเข้ามานอนมือบุญบ้านนะ เราเว้า หากเราบ่ได้ขึ้นมานอนดอกว่าเอ้ยเราก็สิอยู่ขายของนำซุมเจ้านั่นแหละ จักแม่นเคิกแม่นพาดไปซังเด้ จะแม่นสะอาด ใช่ เอามีหมาเชยตินะ อย่าปากเปิดคลิปเลย ฮะ มังม่วงกะมังม่วงเออมังมังม่วงสันมังหุ่งก็เลือหมากหนึ่งสุดท้าย ไปเฮือนเจหนาแดงพี่น้องเอ้ย ล่าสุดมะม่วงเฮือนนางนั่นหลายหลายพี่น้องเอ้ย โอ้ย
บ่ได้จักหมาโอ้ย โอ้ย
โอ้ยเอาค่อยก่อน
เอาปากโต่งเอา
ค่อยเลยได้ไหน
ได้แล้วสองหมา
พอแล้วได้สองหมากแล้ว
ดกไปเนาะ
มะม่วงเฮือนนางนั่นหลายหลาย ห้าสิบเอาทงยางในใส่ใส่น่ะเอ้ยแหละ
พี่น้องท่านเห็นพี่น้องบ่เสือกนะพี่น้อง
อันบ่มีผู้กล้ากินพี่น้องเอ้ย พอเจน่ะแดงกะเผาอยู่ <laughs> บ่แม่นเว้าเอาได้พี่น้องอันนี้ความจริง
เอาความจริงนะพี่น้องบ่ได้โกหก
เอ้าอันใครหน้าต่างไว้บ่นี่
ที่เขามาล้างเฮือน
ใครหน้าต่างไว้ให้มันนั่นแห้งบ่
อืมกูไม่อยู่
ใครหน้าต่างเอาขี้พุ่นนั่นติค่ะแนวนี้นะ
ทำความสะอาดเรียบร้อย ทำความสะอาดเรียบร้อยเดินกัน นี่นี่ต้นอย่างหมูอย่างก็หมูขี้หมู
มะม่วงขี้หมูบ่ ไกลเติบพี่น้อง
แซ่บได้เวลามันสุก เอามา
เขาเฮือนไอ้เมา บ่ได้ใส่หรอวะ เจ้าของบ้านไม่อยู่ก็เข้าไปเลย <laughs> เด้พี่น้อง มาหอดเฮือน อันนี้สิเป็นเฮือนเฮือนพ่อเฮือนแม่เจหนาแดงเนาะแต่ว่าเพิ่นเสียเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นเพิ่นเสียเบิดแล้ว ไปอยู่บนสวรรค์หมดแล้ว แต่เก่ามาหงแล้วดกดก อุ้ยมาหมดนี่ช่างมาใหญ่เกินเลย ใหญ่เกินเลย
เขามาเอาได้เลย
เนาะ
เขามาเอาเลย
เขามาเอาเบิดแล้วพี่น้อง เขามามื้อน่ะแถวต่ำนี่บักดกๆหนึ่ง
อืมเร็ว
มันยั่วปากยั่วใจกะดอกเฮ้ย
โอ้ยทำมาเอาไปเร็ว แล้ว
อันแล้ว
ไปปากมาลาย
มีแต่ว่าว่า มีแต่ว่าว่าเขาเจ้าบ่กล้ามากิน
คาราบาวแล้ว
มะม่วงกระโซพี่น้อง มะม่วงกระโสนี่ไง อืม ผ่านอันนั้นน่ะโลดตีเดียวนี่
ใครว่ามาเอาวะ
ไม่ไฟกระยาเคยเนาะ <laughs> พี่น้อง มะม่วงกระโซ ฮะ
สามารถ มองอันนี้บ่ได้บ่
โอ้ยม่วงโซนี่ก็ปันสิกินเบิด อืม ก็ให้พี่น้องเบิ่งซะก่อนในม่วงกระโซพี่น้องมีทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่ หมุดจอมากินนำกันพี่น้องเอ้ย เฮามาเอาแต่ละที่ดับ ดับเฮามาเอาแต่ละเถื่อ
เขาบอกกล้ามาเอาลายปานนี้พี่น้อง ถามมาเอาคนเดียวก็บอกกล้ามากับเจ้าของเขาก็เลยกล้า
อันเฮิงเฮิงมาเถื่อพี่น้องก็เลยจัดเต็ม
มึงดูบ่
มึงแน่นางไปต่อยมังม่วงกระเซียนอีกเลย
ดกเด้อเจนี่จ้ะ ไปจูโปเห็นคือบี ไม่
ตีเขาติ
บอกแล้วคำบอกใครกระแจเขาไปดึงก่อนทางในเขา
มันออกเว้ยเลยนะต่างกับพอ
บ่มีคนอยู่พี่น้องเอ้ย
บ่มีคนอยู่ ไปเมื่อบ่มีคนอยู่กะ
นี่จ้ะ
ขอบใจหลายๆพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเอ้ย มื้อหน้าสิมาเอาใหม่อย่าพาให้เขาเจ้ากินเบิดเด้อ
นี่มือหนามาเอาตัวนี้นี่
ใบบัวบก ทำอะไรกินคะ
ม่วง
ฮะ
สิตำมะม่วง ได้ยัง
มะม่วงค่ะ
เออ
อันนี้เอาให้ค่ะ
สอบ่
ค่ะ
อ่าเธอยังมาให้เอื้อย
ไปใส่ตู้ไว้ค่ะม่วงกระซอค่ะ
เออ เป็นบ่ให้กระสอบ
ลูกที่สองนี่
เออเอ็งบ่ได้ไปจักเถื่อ มีแต่ต่อยนะนี่คันอยาก
อันนี้ก็ได้ดกเลย
เออกระสอบ กระซอก็เป็นเนาะ
ลูกที่สอง
มันหอมได้กระซอนะพี่
เออแม่น
ใช่คุณพี่มันหอม
มันหอม อันนี้มะม่วงอันนี้อันนี้
ม่วงกระเซนบ่
ซุมอามากินเมื่อวานนี่นี่
ม่วงม่วงยังเออมะม่วงอันนี้
กันนี้ก็แซ่บคือกัน
เออเออเออ ไปต่อยแล้วแหละหามันอยากสูงแน่กระซอนะ ก็เลยสิจ้าให้มันสวงบ่ อู้ยคันได้เป็นแล้วเผื่อสิเศร้า อย่างรูปเมื่อยเลยพี่น้อง บัดข้าเมื่อผลอย่างลาดคายหมูผลเมื่อย <laughs> เออ ข้าไปกะหาวดองๆแล้วเฮ้ย ม่วง
ขึ้นมาก่อน
มะม่วงอันนี้มะม่วง อย่าลืมบอกลุงมาเอามาเด้อ
อันนี้ก็ม่วง
ม่วงเอิกหลอง ป้าเอื้อจะสิขึ้นมานอนในอีแม่อยู่
บ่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 ขายเครื่องตัว
เมื่อบุญบ้านน่ะ เมื่อบุญบ้านน่ะ ทงมะม่วง เออ
ยังเลยเอาไปใส่ ลายบอก เติม มาที่ในนวลหนึ่ง
เราบ่ได้ยิน ไปอยู่ยังก่อนน่ะ อยู่น้ำบ่ ก็ดีว่าอยู่น้ำ เผาหาวบ่ ฮักโก้ยพี่น้องเอ้ย ย่างมาฮอดเฮือนอีกแล้ว ได้หมกม่วง ฮอดวัดอีกแล้ว ขอบคุณขอบคุณถูกกำลังใจขอบคุณขอบคุณถูกการติดตามรับชม พอกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยเด้อเนาะเพื่อเป็นแรงเชียร์แรงใจให้เราเฮ็ดคลิปต่อไปสบายดี